แล้วก็ทุกหน่วยงานที่มีความร่วมมือกันครับ
ค่ะแล้วก็
มาเลเซียนะครับเดินทางเข้าเบตงสิ่งหนึ่งที่คาดหวังว่าจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งครับ
สะดวกสบายแล้วด่านพรมแดนก็เปิดแล้วสายการวิทยานะคะ ได้กล่าวเปิดท่านประธานค่ะได้กล่าวเปิดพิธีเปิดด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมีตำรวจภูธรเบตงค่ะตำรวจท่องเที่ยวกันนะคะจากนั้นค่ะก็จะได้เรียนมาร่วมในพิธีครั้งนี้นะคะแล้วก็ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานที่ด่านพรมแดนอำเภอเบตง
ของพี่น้องชาวอำเภอเบตง รวมถึงเจ้าหน้าที่ทางการของประเทศมาเลเซียที่มาร่วมในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดยะลาได้ให้เกียรติพบปะหน่วยกำลังมอบโอวาท นะครับมอบของเพื่อเป็นขวัญกำลังใจรวมถึงตัดริบบิ้นเพื่อเปิดด่านพรมแดนเบตงเป็นลำดับต่อไปครับ
เราพร้อมจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าทุกมิติ จุดหลัก เราต้องทำให้พี่น้องเราลืมตาอ้าปากได้ เบตงเศรษฐกิจดี ยะลา8อำเภอผมเรียนว่าเบตง ไม่ใช่อำเภอเมืองแต่เหมือนพี่ใหญ่ ของทุกอำเภอเพราะจุดนี้เป็นจุดขับเคลื่อน รองลงมาเรื่องการเกษตร การเกษตรสักช่วงอีก2 เดือนก็จะออกเต็มที่เมื่อการท่องเที่ยวดีการเกษตรดีทุกอย่างดีหมดพี่น้องนักธุรกิจโรงแรมต่างๆวันนี้มาจากฝั่งมาเลเซียพี่น้องมาเลเซีย30 คนคนไทยมา4 คนที่ผมเช็คข้อมูลมานะครับโรงแรมก็คงดีขึ้นและกลุ่มนักท่องเที่ยว นะครับจะเข้ามาเรามีสนามบินเราเปิดบิน ซึ่งไม่เยอะแต่ ในเชิงของสัญลักษณ์ในเชิงของความสมบูรณ์ทุกมิติ ผมเรียนว่าเราพร้อมแล้วตอนนี้นะครับ
พร้อม 3 2 1ครับ
และตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำพิธีเปิดด่านพรมแดนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะท่านกงสุลใหญ่เมืองปีนังนะคะท่านอำเภอเบตงคุณรัชดานะคะแล้วก็
ที่ผ่านมามีการผ่อนปรนในเรื่องของที่ผ่านมามีการผ่อนปรนในเรื่องของ ขอสัญลักษณ์โอเคเบตงหน่อยนะครับ ท่านผู้ว่าได้โชว์สัญลักษณ์แล้วนะ เชิญครับพี่
ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะท่านกงสุลใหญ่เมืองปีนังนะคะท่านอำเภอเบตงคุณรัชดานะคะแล้วก็
ตอนนี้ ท่านผอ.ขนส่งนะครับ โอ้นี่คึกคักแล้วจริงๆด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับนะกลับสู่บ้านเมืองบ้านเกิดเมืองนอนดูท่าทางคนไทยเลยนะเนี่ย คนไทยนะพี่น้องชาวไทยที่ไปทำงานที่มาเลเซีย ประเดิมนะฮะ กำลังเป็นเชิงสัญลักษณ์ในการเปิดพรมแดนในครั้งนี้ นะครับโอเค Welcome to เบตง มีภาพนี้นะฮะเป็นภาพที่สุดยอดเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาท่านอำเภอ นะท่านหัวหน้าส่วนราชการกรมศุลใหญ่นะฮะ HYT 9196 เที่ยว นะตอนนี้ก็ โซเชียลนะครับ นี่เลยนะแท็กซี่คู่เบตงคันนี้ แฟนดีใจแล้วนะฮะได้มาเจอภรรยาที่เบตงหลังจากห่างหายไป2 ปี ขออนุญาตสบายๆกันแล้วกันนะครับเพื่อไม่ต้องเสี่ยง อีกหนึ่งคันครับบูตู้ มอเตอร์ไซค์ นี่ภาพนี้สวยมากเลยนะฮะ
ใช่ เป็นคนของที่เข้ามาโดย border pass ค่ะ เขาก็สแกน
สแกนนี่นะนี่พาสปอร์ต
อันนี้ไม่ใช่พาสปอร์ตคนที่ใช้พาสปอร์ตก็เป็น Thailand Pass ก็จะเป็นไม่ติด pass ค่ะ
อ๋อเฉพาะ border
อันนี้เฉพาะ border ค่ะ
และนี่คือ
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะแต่อันนี้เป็น
อ๋อโอเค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  คือเข้ามาต้องฉีดวัคซีน2หรือว่า3ครับ คนที่เข้ามาจะต้องฉีดวัคซีน3เข็ม2เข็ม
ของไทยเรา2เข็ม
2เข็มก็ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
สแกนตรงนี้
ใช่ค่ะ
เข้าได้เลย
ใช่เข้าได้
แต่เอกสาร
ใช่ไปแสดงเอกสารข้างในแล้วก็
ใช่ของเรามีอยู่แล้ว
โอเคค่ะแล้วก็
ไล่นะ
นะ
แล้วไล่
ได้
เออเดี๋ยวหนึ่ง มองไม่เห็นตัวเลขเลยเนาะ
ค่ะ อ่านได้ยัง
โอเคครับ
น้องเมื่อวานมาแล้วไง
หรือเป็น การสร้างบรรยากาศ อ๋อแล้วฮะ100 กิโลครับนะครับก็จะมีตัวแทนจากเขตพื้นที่นะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็คือจะเป็นอะไรฮะโรลเลอร์เบลดหรือเปล่าฮะ ใช่นะฮะแล้วก็ครับให้ ได้ นะครับก็
ไปตรงโน้น
ได้แก่ นะครับการเที่ยวชมเมืองกันต่อนะฮะ โดยเฉพาะคุณอเมริกาอยู่ในภาคของสื่อสารมวลชน
รอบเรือ
แล้ววันนี้อย่างผมอยู่สายถนนนาคราชที่ไปทางโน้นนะครับสมัยก่อนเนี่ยบ้านผมเวลาใครถามอยู่นาไทยแต่ตอนนี้ผมไม่ตอบนาไทยแล้วนะฮะผมจะตอบว่าเพราะบ้านผมเป็นเมืองข่าวสาร นะฮะอาจจะมี